ฮัลโหลจะเล่น Master Yi นะครับ Master Yi skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Precision นะครับคิดตอนเป็น Conqueror ส่วนสล็อกเป็นสาย Domination นะครับมาพร้อมกับ skin Psy Off Master Yi อ่ะลุยโอ้โหชุดเท่จัดเลย skin นี้ กลางน่าจะแก้ง่ายอยู่เกมนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดตกใจหมด no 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 ไม่เอานะ โอ้ยดุเกิน มาดูท่าวับ ท่าวับตอนกด regen เลือด <laughs> เท่จัดเลย อุ้ยนั่ง โอ้โหเอฟเฟกต์แม่งโคตรเท่เลยดูดิ ชึบชึบชึบดู skill หนึ่งนะ ฟึ้งฟึ้งฟึ้ง <laughs> ผมว่า skin นี้น่าจะเท่สุดแล้วมั้ง อุ้ย โอ้เลนกลางแม่งเดือดว่ะกำลังฟาร์มไก่อยู่เลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้ทันเดอร์แม่งเวทผม oh no ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ shit แฟตก็ได้วะ เฮ้ยผมมาผมมา โอเค ได้อยู่สี่ร้อยห้าสิบโอเคสมัยเลย ช่วยกลางเดี๋ยววะ creep เยอะอะไม่ไหวมั้ง โอ้ยทันเดอร์มาถอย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  ถอยถอยถอย ฮิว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  โอเค มาดันมาดัน โอ้ ตายปะวะ จัดการให้ โอเค ดันเลยแล้วกัน ไงครับเทียบจะลงบนแล้ว กำลังวิ่งไปอ่ะถ้ายังไม่ตายก่อนนะ เอาแล้วอันตีลงไปแล้วครับปิ้งแฟดเลย เฮ้ยได้เหรอวะมันมีอันติบวก W แล้วเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง อุ้ยโอ้โหเกือบไปละสวยสวย จะไฟเปล่า เอา ชับ ชับชับโอเค เรารีบอยู่เพื่อน เออจินยังเกิดเลย แกรอดด้วย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะทำอะไร อุ้ยตันให้หน่อยดิโอ้โห ตันไม่ใช่กระโดดไปอย่างนั้น ตายเกือบตายเกือบตาย ไอเรียไปหาฮัลโหล รอดปะวะนะ เฮ้ยได้อยู่วะ แต่ก็ไม่รอด เฮ้ย เอาเซตได้เนี่ยผมว่าโอเคเทียบลงไปเก็บล่างละโอ้โหค่าหัวตั้งสี่ร้อยดูดิ ดันต่อดันต่อเอ้ยมันหิวว่ะ สวัสดี ชับชับชับ Q หลบ อื้อหือสองร้อย Q ดูตอนเปิดตีแม่งอย่างเท่เลย <laughs> กด Q ฟุบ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 อื้อหือเอฟเฟกต์แม่งสุดยอด เฮ้ยยังไงเลนกลางโหโดนตีคาป้อมเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหรอดด้วยเอาเพย์จัดเลยสิบวิ ulti เฮ้ยมันจะได้ล่างปะเนี่ย ต้องไปแล้ววะ ไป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  ห้าวิ ulti อุ้ยรูทสวย อ้าวเรียบร้อย โอเค ได้อยู่ น่าจะได้หมดมั้ง โอ้โห double kill by จินวะ ขอ kill นึงไม่ได้ละ ต้องปล่อยลิฟต์คืนนะ ดูเลือดป้อมเราซะก่อน โอ้โห เพจ เฮ้ยกำลังไปกำลังไป มา ตัน โอ้โห ทำไมต้องมาแฟดวะตัวนี้ด้วยวะ เออ เออ เก็บไว้หมด เฮ้ย เซตมา เอาได้มะ โอเค ตันสวยมาก nice เดี๋ยวไปเอาไอเดียก่อน เอ้า จินทำไมเดินเข้าไปหาไอเดียอย่างนั้นนะ รอดปะวะ โอเค แฟตใส่เลย เปิดตีใส่เลยนะ โหลหาย โอ้ นี่ไง <laughs> ตันไปไหนจ๊ะ เวลนำทันเดิลสามเวล <laughs> ออกทาบิแล้วก็สเตอร์แลกไป แค่นี้มันก็เอาผมไปลงแหละ ถ้าอีกทีไม่มีเวทผมชอบเล่นสเตอร์แลกสเตอร์แลกเดดแดนไม่งยังโหดเลย เอาแล้วเทปมันตีลงไปล่างแล้วโซโล่คิวโชว์เวลสิบสามกับเวลสิบเอ็ดอะ เฮ้ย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  เอ้า ทันปะวะ เขาเรียกว่ายูมีไปด้วยไงเมื่อกี้ อ้าวหวัดดีเปิดตีใส่เลยครับจังหวะนี้ ขาป้อมไปเลยจุบจุบ อุ้ยกดผิดสมัยผิด <laughs> เฮ้ยไม่ได้สมัยนี่หว่าสมัยมัน ยังไงตรงนี้โอ้โห ไม่ได้วะ <laughs> เฮ้ยการตีสวนกัน <laughs> ตลกวะ โอ้โหเซตหายเซตเดอะบอสหายนี่ไงหวัดดี คาป้อมเลยอะ อะยังไงต่อ <laughs> ไม่ทันได้กดโลโอเคเขาเปิดยาวละ ฟึ้งฟึ้งจีจี โหเดี๋ยวเลนกลางสี่ตัวอะไรวะเนี่ย เกินไปโอ้ยโอ้โห อะไรวะ โอ้โหอีกไนท์ ตืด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 อ้าวไม่ตาย โอเคพร้อมละ let's go ชับชับชับ ชับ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 แฟดไหม ชับชับ โอเคสวยงาม การป้อมทันไหมเนี่ยไม่ทันหรอก โอ้โหอะไรอะ What โอเค โอเค ชาร์จดาวแปดร้อยห้าสิบโอ้โห รู้เรื่อง อุ้ย สวย Triple kill อุ้ยกำลังไป ฟึบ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 อ้าว ulti ไปไหน มานี่คลาสสิก เฮ้ย โอเค คิวตามทันอยู่ อุ้ย อะไรอะ เอ้า ตายซะก่อน ตะโลอ่ะ มันสายป่วนอ่ะ สายเนี้ย โอเคกระเดียวสวยงาม ทอนสวย โอ้โห ได้ซีได้ไงวะ I was in alpha
I was in Alpha.
เอาได้นะ เอาเนี่ยแหละ โอ๊ยกดคิวไม่ทัน ท่าเยอะวะ โอเค เพนต้าปะเนี่ย โอ้โห เกือบได้คอด้าละ โอ้โห โอเคไม่มีวอร์ดพร้อมพร้อมพร้อมมามามา go พร้อมสวยแฟดไหม โอเคเอ้าแฟดช้าเดี๋ยวคลาสสิกมันจะมาเอาเลส เอาเลสหรือเอาอะไร อ่ะเอาไปก็ตายอยู่ดี <laughs> พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง เย่ เอาไปไหนอะ <laughs> เฮ้ยเชนแฟงหลังเราต้องบวกเราเลนกลาง ไปไปไปนามิก็ได้มั้งข้างหัวร้อยห้าสิบอะ นามินามินามิ โอเคนามิตายละอุ้ยรู้สวย ตัวนี้แม่งถึกว่ะคามาไอบอลไม่ยุ่งละ ไปเลยเชน อุ้ย ตามทันได้ไงวะเฮ้ยแต่มันถึกอ่ะไม่ได้อะ ทอนได้ทอนได้ โอ้ โอเคได้หมด โอเคสวยงาม แปดร้อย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 โอเค triple quadra kill แน่นอนจังหวะนี้ quadra kill เสียดายวะเกิดได้ penta แล้วตัวเดียว อ่ะ end ได้โอเคเขาบดยอมพอดีเลยกำลังจะ end จี จี